มาดูผักครูอุ๊นะคะ ปลูกวันเสาร์ที่แล้วกำลังออกค่ะ ผักคะน้า กำลังขึ้นนะคะ กำลังขึ้นค่ะ โอ้โห เดี๋ยววันเสาร์นี้อูก็จะลงอีก อันนี้ก็กำลังขึ้นค่ะ ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง แตงครูอุ๊นะคะ แตง อันนี้ลงแตงค่ะ โอ้โห มาดูแปลงนี้ดีกว่าค่ะ โอ้โห ถั่วครูอุ๊ ปลูกวันเสาร์ที่แล้วเองค่ะ โอ้โห ขึ้นเยอะเลย ถั่วขึ้นทุกต้นเลยค่ะ นี่ถั่วนะคะ ลงถั่ว โอ้โห ถั่วครูทำสองแปลงนะคะ มาดูอีกแปลงนึงค่ะ โอ้โห กำลังขึ้นค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูอูจะตำแปลงให้เสร็จแล้วก็จะลงผักวันเสาร์ค่ะ ไปหาไม้มาแล้วเมื่อวาน โอ้โห ขึ้นทุกอันเลย โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยววันเสาร์ครูอูจะลงแปลงผักทุกแปลง ลงผักให้ครบเลยค่ะ วันนี้จะทำให้เสร็จก่อนเช้านี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ